สวัสดีครับ ปั๊บจาก ZoomCamera ครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำบางพระครับ กับเจ้าเลนส์ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเลยก็คือเจ้าเลนส์ตัวนี้นั่นเองครับ Sony FE สี่ร้อย แปดร้อย เอฟ หกจุดสาม ถึง แปด G OSS นะครับ เป็นเลนส์ Super Tele Zoom ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Sony ซึ่งระยะเนี่ยไปครอบคลุมถึง แปดร้อย เลยนะครับ ผมเชื่อว่าชาวอารยธรรมสายถ่ายนก ถ่ายสัตว์ป่าหรือว่าถ่ายกีฬาไกลๆ น่าจะกำลังรอเจ้าเลนส์ตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่ามีข่าวมาสักระยะแล้ว วันนี้มันก็มาอยู่ในมือผมแล้วครับ แล้วก็วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับกับเจ้าเลนส์ตัวนี้ ก็น่าจะเป็นเลนส์ที่สายถ่ายนกถ่าย action sport นะครับถ่ายสัตว์ถ่าย wildlife เนี่ยรอคอยกันอยู่ แล้วเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง มีอะไรดี มีอะไรต้องพิจารณา และสุดท้ายซื้อดีหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกันครับอ่ะเดี๋ยวมาลองคุยกันดูครับถึงข้อดีก่อนของเจ้าเลนส์ตัวนี้ก็คือระยะเนาะ สี่ร้อย ถึง แปดร้อย มันช่วยให้เราใช้งานได้สะดวกมากๆ ซูมได้ด้วยนะครับ และระยะก็ไกลเป็น super tele ด้วยเหมาะมากๆกับการใช้งาน ถ่าย wildlife ถ่ายนกนะครับ ถ่ายหรือถ่ายพวกเอ่อมอเตอร์สปอร์ต ถ่ายกีฬาอย่างเงี้ย ผมว่าครอบคลุมแล้วก็ตอบโจทย์มากกับเจ้าเลนส์ตัวนี้ Sony FE สี่ร้อย แปดร้อย เอฟ หกจุดสาม ถึง แปด G OSS ตัวนี้ แล้วก็เรื่องของโฟกัส ต้องบอกเลยว่าโฟกัสกับ Sony เนาะหายห่วงมากๆ ประกบกับเจ้าตัว เอ เก้า Mark สาม ใช้งานได้อย่างไม่รู้สึกเลยว่าโฟกัสสะดุดหรือมีปัญหาอะไร มันเข้าเกือบหมด มีแค่บางช่วงที่ผมตั้งค่าผิด แต่พอตั้งค่ากลับมาแบบอย่างที่ถูกที่ควรได้แล้วอ่ะ มันก็เข้าหมดเลยนะครับ มันก็ได้หมดเลยนะ ถือว่าเป็นเลนส์ที่ตอบโจทย์ได้ดีมากๆ เรื่องโฟกัสขึ้นชื่ออยู่แล้วของทาง Sony เขาเนาะ ทีนี้มาถึงว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ เลนส์ตัวนี้เหมาะกับใครบ้างแน่นอนเลยสำหรับเพื่อนๆสายถ่ายนกเนาะ สายถ่ายนกเนี่ยมันก็จะมี สองร้อย หกร้อย เนาะถ้าเป็นเลนส์ค่ายใช่ไหมครับ หรือถ้าไม่งั้นขึ้นไปหน่อยก็เป็น หนึ่งร้อย สี่ร้อย จี เอ็ม เนาะ หรือโดดขึ้นไปก็เป็น สามร้อย สี่ร้อย หกร้อย ฟิกนะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่กำลังทรัพย์ แล้วก็แล้วแต่การใช้งานด้วย อ่ะ เราเว้นกำลังทรัพย์ไปก่อนละกัน อันนั้นมันอีกเรื่องนึง แต่เรื่องของการใช้งานก็ ก็มีผลนะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆชอบเดินถ่ายเนาะ เดินถ่ายไปเรื่อยแบบผมอย่างเงี้ย เดินถ่ายตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นไม่แบบไม่นั่งปักวางขาตั้ง เพื่อนๆจะอยากได้เลนส์ที่มันค่อนข้างคล่องตัว ถูกไหมครับ อย่างที่ผมใช้อ่ะสองร้อย หกร้อยเนี่ยโอเคเนาะสามร้อย จี เอ็ม อันนี้ก็โอเคเหมือนกัน นะครับต่อ ที ซี ก็ได้นะครับด้วยขนาดด้วยน้ำหนักโอเค แต่พอขึ้นเป็น สี่ร้อย กับ หกร้อย พวกนี้เดินถ่ายเริ่มไม่สนุกละ ยกเว้นว่าเราตั้งใจเดินไปปุ้งตั้งขาตั้งแล้วปักหลักถ่ายอันนี้โอเค ผมว่าอันนี้โอเค แต่ถ้าเดินไปเรื่อยๆไม่หยุดเลย เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่า สี่ร้อย หกร้อย เหนื่อยเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบของการใช้งานลักษณะนั้น ทีนี้ถ้าถามว่าซื้อ สองร้อย หกร้อย แล้วต่อ ที ซี ได้ไหม ก็ต้องบอกงี้ครับว่าต่อให้ต่อ ที ซี หนึ่งจุดสี่ เนาะหกร้อย ต่อ หนึ่งจุดสี่ เข้าไปก็กลายเป็น แปดร้อยสี่สิบ ค่า F ก็ขึ้น ทุกอย่างขึ้นหมด นะครับแต่ความคมจะลดลง เนาะแต่ตัวนี้มันเหมือนเป็น แปดร้อย มาตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้นความคม มันก็จะดีกว่าการไปต่อ ที ซี และถ้าเพื่อนๆอยากได้ระยะเพิ่มเติม ตัวนี้ต่อ ที ซี ได้ทั้ง หนึ่งจุดสี่ เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ นะครับ สมมุติถ้าต่อ สอง เอ็กซ์ เนาะจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหมครับ หนึ่งพันหกร้อย แล้วกด crop เอ พี เอส ซี เข้าไปอีก หนึ่งจุดห้า โอ้ สองพัน กว่า แล้วก็กลุ่ม wildlife ที่บางทีต้องคลานต้องเคลื่อนที่เร็วๆ ต้องนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไร ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ครับ มันสามารถให้ในตรงนั้นได้เพื่อนๆสามารถเอาไปเดินเที่ยวเดินเล่นมุดคลานกับเลนส์ตัวนี้ได้อย่างค่อนข้างสบายใจเพราะน้ำหนักแล้วก็ขนาดที่มันไม่ได้ ใหญ่โตมโหฬารอันนี้ตอบโจทย์เนาะอีกส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นกลุ่มมอเตอร์สปอร์ตหรือว่ากลุ่มที่ถ่ายกีฬาเนาะ ผมว่าก็ช่วยได้เหมือนกันเพราะมอเตอร์สปอร์ตหรือกีฬาบางทีเราต้องการเลนส์ที่ค่อนข้างไกลนิดนึงทั้งเรื่องของการถ่ายเจาะเรื่องของการถ่ายกว้างตัวนี้ให้ได้ครับ สี่ร้อย ถึง แปดร้อย เพื่อนๆสามารถเอาไป adapt ใช้งานกันได้สำหรับเจ้าเลนส์ตัวนี้ เดี๋ยว เรามาต่อกันนะครับเรื่องที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะ อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าเลนส์ตัวเนี้ย FE สี่ร้อย แปดร้อย เอฟ หกจุดสาม ถึง แปด G OSS ตัวเนี้ยถ้าเปรียบเทียบกับ สามร้อย จี เอ็ม หรือเปรียบเทียบกับ สองร้อย หกร้อย เอฟ ห้าจุดหก หกจุดสาม G OSS ตัวเดิมนะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะก็จากที่ผมได้เคยใช้มาเนาะเอาตัว สองร้อย หกร้อย ก่อน ความรู้สึกที่เห็นแว็บแรกคือเหมือนกัน นะครับความรู้สึกแรกคือเฮ้ยมันคือตัวเดียวกันเลยแหละมันแค่อาจจะขยาย dimension บางส่วนเพิ่มขึ้นมา เนาะแล้วก็มีเพิ่มปุ่มที่เป็น full time ดี เอ็ม เอฟ เพิ่มเข้ามาก็คือปรับ manual ได้ตลอดเวลา นะครับ ซึ่งผมว่าตัวนี้เป็นข้อดีเหมือนกันนะเพราะว่าสำหรับสายถ่ายนกอะครับ บางครั้งเราก็ต้องปรับไปใช้ตัว manual focus เหมือนกันเนื่องจากว่ามันไม่สามารถเจาะทะลุใบไม้หรืออะไรต่ออะไรที่มันขวางหน้าอยู่เข้าไปได้ก็ต้องใช้ manual focus เนี่ยปรับเข้าไปซึ่งตัวนี้ดีปกติจะมีอยู่ใน จี เอ็ม นะครับเพิ่งมีตัวนี้แหละที่เป็นเกรด G แล้วใส่ตัว Full Time ดี เอ็ม เอฟ มาให้ด้วยนะ ทีนี้มาถึงเรื่องอื่น เรื่องของตัวโฟกัสนะ ผมอาจจะไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเอาตามความรู้สึกตัวเองนะครับ มีความรู้สึกว่าตัวนี้โฟกัสดีกว่านะครับ เพราะว่าเท่าที่ลองทั้งลองบน เอ วัน แล้วก็ เอ วัน Original นะครับ แล้วก็ลองบน เอ เก้า Mark สาม ทั้งคู่ผมรู้สึกว่าไม่มีประเด็นเรื่องการโฟกัสเลย ถ้า pan ทันนะครับ กดได้เข้าเหมือนกันนะครับ อาจจะต้อง refocus บ้างเล็กน้อย ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ใช้ตัวไหนก็ก็มีจังหวะ refocus ซึ่งมันเป็นความฉลาดของตัวกล้องด้วยนะครับ แต่เลนส์มันดีตรงที่ว่ามันสามารถโฟกัสตามความไวของกล้องทัน เพราะฉะนั้นถ้าจะเทียบกับ สองร้อย หกร้อย เนาะกับ สี่ร้อย แปดร้อย เอาแค่เรื่องตัวโฟกัสก่อน ผมมีความรู้สึกว่าตัว สี่ร้อย แปดร้อย เนี่ยดีกว่าขึ้นมาอีก step หนึ่ง มีความไว มีความเสถียร มีความนิ่งอะไรขึ้นมาอีก step หนึ่ง เรื่องความคมเมื่อวานผมลองเอากลับไปเปิดดูบนจอละบนคอมละ เดี๋ยวสรุปให้ฟังคร่าวๆก่อน ผมว่าความคมเนี่ยแบบเหลือๆเลย สบายมากๆ แล้วก็คมเกือบจะสุดขอบจอเลยนะครับ มีหลายๆช็อตที่ผมถ่ายแล้วนกมันตกไปอยู่ตามขอบตามอะไรเงี้ย พอ crop หรือขยายขึ้นมาดูแล้วอะยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันแค่ drop จากตรงกลางไปเล็กน้อย แต่มันใช้งานได้ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อดีเลยนะ เพราะว่าเลนส์หลายๆตัวครับ ถ้าตกขอบแล้วอะลงไปอยู่ตามขอบภาพแล้วอะความคมความอะไรมันจะ drop ลงไปเยอะ แต่ตัวนี้ถือว่ายังยังทำได้ดีอยู่ ทีนี้ถามว่าถ้ามี สองร้อย หกร้อย แล้ว ควรจะเปลี่ยนเป็น สี่ร้อย แปดร้อย หรือเปล่า ต้องถามสองเรื่องเนาะ เปลี่ยนหรือซื้อเพิ่มอ่ะเพราะว่าผมเชื่อว่าเลนส์สองตัวนี้ใช้งานกันคนละสถานการณ์ โดยเฉพาะระยะเริ่มต้นที่ สองร้อย กับระยะปลายสุดที่ แปดร้อย การใช้งานมันค่อนข้างต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ลองดูว่าปกติเวลาเราไปถ่ายภาพ เราถ่ายระยะใกล้มากกว่า หรือระยะไกลมากกว่า ถ้าถ่ายระยะใกล้มากกว่า สองร้อย หกร้อย จะให้ประโยชน์ตรงนั้นมากกว่า เพราะว่ามันจะได้ไม่ล้นเฟรมเนาะ เรามีพื้นที่เหลือ ถ้าเราถ่ายใกล้มาก แต่ถ้าเราถ่ายระยะไกลเยอะๆ ผมว่า สี่ร้อย แปดร้อย อาจจะเป็นคำตอบที่ดีกว่าเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองตัวสามารถใส่ ที ซี หนึ่งจุดสี่ เอ็กซ์ แล้วก็ ที ซี สอง เอ็กซ์ ได้ครับ เพียงแต่ว่าคุณภาพมันก็จะ drop ลงไปบ้างนะครับ ตามการใช้งานตามสภาพแสงตามอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งต้องบอกว่าคุณภาพที่มัน drop อะครับ มันมีจากหลายสาเหตุมากๆเลย เอาไว้เราค่อยมาคุยกันทีหลังเนาะ ตอนนี้เอาตรงนี้ก่อน นี่คือคร่าวๆนะครับ ถ้าคุณถ่ายระยะใกล้บ่อยๆ จนถึงระยะแบบสักหกร้อยได้เอาอยู่เนี่ย ผมว่า สองร้อย หกร้อย น่าจะเป็นคำตอบ แต่ถ้าถ่ายไกลกว่านั้น อยากได้นกตัวใหญ่กว่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ถ่ายใกล้ๆ ฉันถ่ายแบบยาวๆอย่างเดียวเลย สี่ร้อย แปดร้อย น่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่า อันนี้ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับ ระหว่างสองตัวนี้เนาะ ทีนี้ มาตัวต่อไปคู่ต่อไปนะครับ สามร้อย จี เอ็ม กับ Sony FE สี่ร้อย แปดร้อย เอฟ หกจุดสามถึงแปด G OSS ถ้าคู่นี้ล่ะเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่า สามร้อย จี เอ็ม แถม ที ซี ไปให้ด้วย นะครับ ระยะมันจะได้ใกล้เคียงกันหน่อย ถึงแม้ราคามันจะห่างกันเท่าหนึ่งก็ตามที สามร้อย จี เอ็ม นะ ตัวดั้งเดิม Original ที่ยังไม่ได้ใส่ตัว ที ซี อะไรเลย มันคมมากๆ แทบจะเรียกว่าเป็นเลนส์ จี เอ็ม Super Tele ที่คมที่สุด เลยก็ว่าได้นะครับ รูรับแสง สองจุดแปด เนาะ ระยะ สามร้อย ความคม ความไวโฟกัส ทุกอย่างจัดเต็มมากๆนะครับ ผมว่ามันใช้งานได้เหลือๆเลย ผมลองเอาไปต่อ ที ซี นะครับ ปกติการต่อ ที ซี สอง เอ็กซ์ อ่ะ มันจะทำให้คุณภาพ drop ลง ทุกอย่างมันจะ drop ลงหมดนะครับ แต่ว่าบน สามร้อย จี เอ็ม ยังใช้งานได้ดี มากๆด้วยส่วนตัวผมนะครับ หลายๆรูปที่ผมถ่ายมา ก็เป็น สามร้อย จี เอ็ม ต่อ ที ซี สอง เอ็กซ์ เป็น หกร้อย มิล ห้าจุดหก แล้วก็เอาไป crop สุดพลังอีกเหมือนกันนะครับ ก็ยังสามารถ ใช้งานได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียว ผมว่าเหลือๆนะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ลองดู ถ้าคุณเป็นสายที่ต้องขนเป็นเส้น อาจจะยังไม่ถูกใจ แต่ว่ามันก็อยู่ที่หลายๆอย่างรวมกันครับ ทั้งเรื่องของสภาพแสง เรื่องการเซตค่ากล้องอะไรต่ออะไร มัน มันรวมกันคือจะได้ภาพเป็นแบบนั้นเนาะ อันนี้ลองไปดู ทีนี้ถ้าพูดถึงกับ สี่ร้อย แปดร้อย เนาะ การใช้ สามร้อย เนี่ย คุณต้องต่อ ที ซี เนาะ หนึ่งจุดสี่ เอ็กซ์ เป็น สี่ร้อยยี่สิบ มิล สอง เอ็กซ์ เป็น หกร้อย มิล นะครับ มันต้องมีระยะเวลาในการเปลี่ยน ที ซี เนาะ ถ้ามันเป็นช็อตที่มันไม่ได้เร่งรีบ โอเค ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นช็อตที่แบบเร่งรีบแล้วล่ะ นะครับ ผมว่าตัว สี่ร้อย แปดร้อย อาจจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องกว่า แต่ว่าเอาจริงกว่าจะถึงสถานการณ์นั้นน่ะ เราไม่รู้หรอกว่าอันไหนคือคำตอบที่ถูกต้อง อาจจะต้องลองถ่ายดูนะครับ ว่าเราเจอแบบไหน แล้วก็ประเมินสถานการณ์ ว่าเราจะเอาเลนส์ไปใช้ในสถานการณ์แบบไหน ถ้าพูดถึงเรื่องความคล่องตัวเนาะ ทั้งสองชุดนี้ผมว่าใกล้เคียงกันนะ อย่างเจ้า สี่ร้อย แปดร้อย ตัวนี้หนัก สองจุดสี่เจ็ด กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว สามร้อย จี เอ็ม ตัวนั้นนะหนักมัน หนึ่งจุดสี่เจ็ด หนึ่งจุดสี่ห้า ประมาณนั้น เบากว่ากัน หนึ่ง กิโลเต็มๆเลยนะครับ ถึงแม้จะให้ใส่ ที ซี เข้าไป ที ซี สอง เอ็กซ์ อยู่ประมาณ สองร้อย กรัมนะ ก็ สอง ขีด ก็เป็นแบบประมาณโลเจ็ด ก็ยังเบากว่ากันอยู่เกินครึ่งกิโล ต่อมาเรื่องของตัว Dimension นะ ต่างกัน อยู่ประมาณสัก สี่ห้า เซนโดยประมาณความยาวนะครับ อยู่ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องการพกการใส่อะไรเนี่ย ผมว่าไม่ค่อยเป็นประเด็นสักเท่าไหร่ นะฮะ ก็ผมเอา ตัว สองร้อย หกร้อย ใส่ในกระเป๋าใบนี้ นะครับ ใส่ได้ สี่ร้อย แปดร้อย ใส่ได้ สามร้อย จี เอ็ม ก็ใส่ได้ เพราะฉะนั้นผมว่ามันมัน carry ไปกับกระเป๋า backpack ไซส์กลางๆ ไม่ได้ต้องใหญ่มากเนี่ย ได้หมดทุกตัว นะครับ การพกติดตัวไปเนี่ย โอเคหมดเนาะ ทีนี้ไปถึงเรื่องราคา ตัวนี้ราคายังไม่เปิดตัว แต่เอาคร่าวๆกลางๆ ก็ประมาณสัก เก้าหมื่นแสนหนึ่งประมาณนั้น เท่าที่ผมเดานะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว สามร้อย จี เอ็ม ราคาอยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่น ต่างกันเท่าหนึ่ง ก็ต้องยอมรับแหละครับว่า จี เอ็ม มันคือ G Master เนาะ มันคือความสุดของทุกด้านที่ Sony เขาผลิตออกมาแล้ว ส่วนเกรด G เนี่ยมันก็จะรองกว่า จี เอ็ม ทีนี้เรื่องคุณภาพโฟกัส สีสัน contrast อะไรพวกนี้ก็ต้องยอมรับว่า จี เอ็ม มันอาจจะเหนือกว่านิดๆ แต่เราลองดูเรื่องการใช้งานของเรานะครับ เรื่องคุณภาพ และที่สำคัญคือเรื่องราคาที่เราจ่ายไป ว่ามันคุ้มค่ามันเหมาะสมมันถูกต้องกับเราหรือเปล่า ซึ่งพวกนี้มันไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก มันส่วนหนึ่งมันคือเรื่อง emotional หรือเรื่องของอารมณ์ ถ้าเราถ่ายอยากไปซูมดู crop ดูแล้วเห็นภาพมันคมกริบที่สุดนะครับ แล้วก็ผมว่า สามร้อย จี เอ็ม น่าจะเป็นคำตอบ โดยเฉพาะเรื่องของรูรับแสง สามร้อย จี เอ็ม เนี่ยได้ สองจุดแปด ตัวเนี้ยถ้ากว้างสุด สี่ร้อย F อยู่ที่ หกจุดสาม ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นพอมีความต่างเรื่องของรูรับแสงเข้ามาครับ เราต้องดัน ไอ เอส โอ หรือไม่ก็ลด speed shutter มันทำให้ภาพอะครับ ถ้าในกรณีที่แสงเดียวกันนะ แสงเดียวกันแล้วแสงไม่ได้จัดมาก มันจะเห็นชัดถึงความต่าง แต่ถ้าแสงจัดๆทั้งคู่อาจจะไม่ค่อยเห็นความต่างสักเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้คือข้อแนะนำเนาะ ถ้าถ่ายที่แสงน้อยมากๆ ผมว่า สองจุดแปด น่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่า แต่ถ้าแบบถ่ายแบบออกกลางทุ่งกลางแดดจัดๆหรืออะไรเงี้ยครับ ผมว่าตัว สี่ร้อย ถึง แปดร้อย หกจุดสาม ถึง เอฟ แปด ตัวเนี้ยก็ ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ดีก็ได้นะ เพราะว่าคุณเดินไปตัวเดียวเลยคุณถ่ายได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง แปดร้อย แล้วมันเป็นเลนส์ตัวเดียวของ Sony ตอนนี้นะครับ ที่ไปถึงระยะ แปดร้อย มิลโดยที่ไม่ต้องใส่ ที ซี ใดๆ มันเป็นตัวเดียวเลยตอนนี้ ก็ความคุ้มค่าคุ้มราคาผมว่าก็ค่อนข้างมาเต็ม โดยเฉพาะรูปที่ผมได้ไปนั่งดูแล้วนะครับ ถ้าอยู่ในระยะทำการที่ดีแสงที่เหมาะสม การ setting ค่าทุกอย่างที่เหมาะสม ผมว่าคุณภาพภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะ ยังไงอันนี้ก็ต้องลองดูเปรียบเทียบกัน เดี๋ยวเราไปดูรูปกันนะว่ารูปที่ได้จากเลนส์ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ผมไปถ่ายมาที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำบางพระเนาะ หนึ่งช็อต แล้วก็อีกช็อตนึงก็ที่บางปูนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าภาพ ภาพจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะ แล้วทีนี้สำหรับคนที่มี สองร้อย หกร้อย หรือ สามร้อย จี เอ็ม อยู่แล้ว ควรจะซื้อตัวนี้เพิ่มไหม อ่ะ ก็จะย้อนกลับไป มันก็ต้องไปดูครับ สองร้อย หกร้อย กับตัวนี้ว่าระยะมันใกล้กันมากเนาะ แต่ถ้าคุณถ่ายระยะใกล้มากนะครับ ใกล้บ่อยๆก็ไป สองร้อย หกร้อย แต่ถ้าคุณถ่ายระยะไกลบ่อยๆก็ไป สี่ร้อย แปดร้อย หรือถ้าคุณถ่ายที่แสงน้อยบ่อยๆ อยากได้คุณภาพแบบจัดเต็มมากๆ ก็ไป สามร้อย จี เอ็ม แล้วก็บวก ที ซี เข้าไป อ่ะ อันนี้เป็นคำแนะนำของผมเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลคุณอาจจะต้องไปลองตัดสินใจดูว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าถ้าตัดสินใจได้แล้วยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยร้านกล้องสีชมพู ZoomCamera ครับ ทั้ง แปด สาขาหรือ เว็บไซต์ zoom camera dot net ลองไปดูกันได้นะ ก็สำหรับประเด็นหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะ ติดใจนะครับกับเจ้าเลนส์ตัวนี้ก็คือ Sony FE สี่ร้อย แปดร้อย เอฟ หกจุดสาม ถึง แปด G OSS ก็คือว่ารูรับแสงแคบสุดที่ระยะ แปดร้อย มิลอ่ะ มันเท่ากับ เอฟ แปด ซึ่งถือว่าค่อนข้างแคบมาก แล้วก็จะมีประเด็นกับการโฟกัสหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าด้วยโครงสร้างพวกนี้ครับ โดยปกติยิ่งรูรับแสงกว้างมันจะช่วยในการโฟกัสได้ง่ายขึ้น พอรูรับแสงแคบการเก็บแสงการนู่นนี่นั่นเพื่อโฟกัสมันก็จะยากขึ้น แต่ว่าเท่าที่ได้ลองมานะครับตอนไปบางพระเนี่ยอากาศจะอึมครึมเหมือนฝนจะตกตลอดเวลานะครับ ผมซูมที่ แปดร้อย เอฟ แปด ก็โฟกัสได้ไม่มีปัญหา อันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีปัญหาใช้บน เอ เก้า Mark สาม นะครับ แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่สถานตากอากาศบางปูเนาะที่เรือนสกุณา มีแสงประมาณหนึ่งเมฆบังมีแสงเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็ใช้ แปดร้อย เอฟ แปด โฟกัสทั้งบน เอ เก้า Mark สาม ก็ไม่มีปัญหา แล้วก็บน เอ วัน Original ก็โฟกัสได้ดีนะครับ ถ่ายนกบิน pan ติด pan ติด ก็ถือว่าถือว่าโอเค ไม่ได้มีประเด็นอะไรกับการใช้งานที่ เอฟ แปด
เดือนมีนาคมนี้ ห้าถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เว็บ Zoom มีแคมเปญใหญ่ฉลองเดือนเกิด Zoom Birthday Sale สองพันยี่สิบห้า ลดหนักทั้งเว็บ Flash Sale และโค้ดส่วนลดตลอดทั้งวัน สินค้า Demo Clearance และถ้าใครอยากใช้แบบด่วนๆ เรามีบริการส่งด่วนให้อีกด้วย เฉพาะพื้นที่กรุงเทพ ย้ำอีกครั้งความพิเศษทั้งหมดนี้ต้องเข้ามาสั่งซื้อที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ZoomCamera ดอท เน็ต เท่านั้นค่ะ
ภายนอกที่เพื่อนๆเห็นน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะว่า ลักษณะก็จะเหมือนกับเจ้าตัว สองร้อย หกร้อย เพียงแต่ว่าใหญ่ขึ้นอวบอ้วนขึ้นแล้วก็หนักขึ้นนิดนึง นะครับ ด้วยตัวความยาวไม่รวมฮูด นะครับ ตัวนี้อ่ะไม่รวมฮูดอยู่ประมาณนี้ นะครับ ประมาณ สามสิบห้า เซน เนาะจากเจ้าตัวเดิมอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด ก็ยาวขึ้นมานิดนึง แล้วก็เรื่องน้ำหนักครับจากตัวเดิม สองร้อย หกร้อย เนี่ยหนักอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง กิโล ตัวนี้อยู่ที่ สองจุดสี่เจ็ด กิโล เกือบเกือบ สอง กิโลครึ่ง นะครับ แล้วก็ด้วยค่ารูรับแสงเนาะอยู่ที่ หกจุดสาม ถึง แปด เรียกว่าเป็น F ไหล ถ้าเพื่อนๆซูมที่ สี่ร้อย ก็จะได้ค่ารูรับแสงที่ หกจุดสาม แต่ถ้าซูมไปสุดที่ แปดร้อย ค่ารูรับแสงจะเป็น เอฟ แปด ก็เอาจริงๆก็เหมือนกับว่าค่ารูรับแสงมันจะแคบไปนิดนึงเนาะ สำหรับการใช้งาน แต่ว่าอย่าลืมครับว่าด้วยสรีระของมันเนาะน้ำหนักแค่นี้ระยะเท่านี้รูรับแสงแบบนี้ผมว่าอันนี้คือเหมาะกับสายเดินเที่ยวถ่ายมากๆครับด้วยน้ำหนักแค่ สองจุดห้า เท่านั้นเองเนาะ ถ้าไปเทียบกับพวกพรามรูรับแสงกว้างๆของค่ายนั้น สาม โลกว่า ภายนอกนะครับมีตัวฮูดมาให้แล้วก็มีช่องเปิดสำหรับปรับฟิลเตอร์ด้านหน้ามีรูปรับฟิลเตอร์ด้านหน้าอยู่ตัวนี้ นะครับแล้วก็แหวนอันแรกตัวนี้เป็นแหวนซูม และที่ดีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือเป็น internal zoom ด้วย ไม่ยื่นออกมาด้านนอกนี่คือตัวนี้วงแหวนซูมนะครับ ต่อมาเป็นวงแหวนโฟกัสเผื่อใครที่ชอบการ ปรับแบบ manual focus หรือในบางสถานการณ์บางจังหวะที่ผมเคยบอกไปว่า มันต้องมีแหละที่เราน่าจะต้องใช้ตัว manual focus กันบ้างเนาะ และยิ่งกว่านั้นครับ ตัวนี้เป็นครั้งแรกของเลนส์เกรด G หรือว่าเกรด Pro ของ Sony เนาะ ที่เขาใส่ปุ่ม ดี เอ็ม เอฟ มาให้ ดี เอ็ม เอฟ ก็คือว่าเป็น full time นะครับ ตลอดเวลาเราสามารถปรับ manual focus ตอนไหนก็ได้ เนาะอันนี้มันดีมาก ๆ เลยนะ ปกติมันจะอยู่แต่ในกลุ่มของ จี เอ็ม เท่านั้น เพิ่งมีตัวนี้แหละครับที่มันลงมาอยู่ในตัว G นะเพื่อช่วยในการโฟกัสให้มันเข้า subject ได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็อ่ะต่อมาพูดถึงปุ่มแล้วก็พูดถึงสวิตช์ตรงนี้เลยละกัน นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัว Auto Focus Manual Focus นะมีเหมือนเดิม แล้วก็เป็น Full Time ดี เอ็ม เอฟ ตัวนี้เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ มี on กับ off เปิดปิดได้ ใช้หรือเปล่าลองเลือกดู ต่อมานะครับ เป็นระยะโฟกัส ว่าจะกำหนดที่ สิบ เมตรถึง Infinity หรืออะไรเงี้ยลองปรับเลือกตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ต่อมา OSS ก็คือระบบกันสั่นของ Sony นั่นเอง มีเปิดแล้วก็ปิด ส่วนสวิตช์ต่อมาเป็นการเลือกโหมดของตัวกันสั่นมี หนึ่ง สอง สาม ถ้าเพื่อนเลือกเบอร์ หนึ่ง คือกันสั่นทุกแกน นะครับ ถ้าเลือกเบอร์ สอง กันสั่นแต่ว่าจะควบคุมแกน pan เผื่อสำหรับการ pan นก เนาะลักษณะ pan แนวนอนจะควบคุมไว้ ส่วนเบอร์ สาม ถ้าถ่ายนกหรือ pan อะไรบางอย่างที่ ไม่มีทิศทางที่แน่นอน อันนี้เลือกเบอร์สามเหมือนเวลาผมถ่ายนกผมจะเลือกเบอร์สามไว้นะครับ อันนี้ลองไปเลือกปรับใช้กันดู แล้วก็ collar ตัวนี้ต่างจากตัว สองร้อย หกร้อย นิดนึงคือ ไม่มีเกลียวให้ขันถอดแล้วนะครับ ตัวนี้คือต้องขันสกรูอย่างเดียว เป็นตัวขันหกเหลี่ยมเพื่อถอดออก เนาะ แล้วก็ขนาดใหญ่จับถนัด นะครับ แล้วก็ปรับหมุนตรงนี้ได้ มันจะมีสวิตช์อยู่นี้นะครับ หมุน นะแล้วก็หมุนตัว collar ได้ ตัวนี้ อ่ะโอเค แล้วเขาก็จะมี mark มาให้ว่าอ่ะวันนี้อยู่ตรงกลางแล้วนะ ก็ปรับล็อกเข้าไปที่ตัวนี้ หน้าเลนส์ตัวฟิลเตอร์ ร้อยห้า นะครับ แล้วก็โฟกัสใกล้สุด ที่ระยะ สี่ร้อย คือ หนึ่งจุดเจ็ด เมตร นับจากตรงกลางตรงนี้นะครับ ไป หนึ่งจุดเจ็ด เมตร แต่ถ้าเราซูมสุดที่ แปดร้อย มิล จะเพิ่มขึ้นเป็น สามจุดห้า เมตร จากตรงนี้ไป สามจุดห้า เมตร แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมเอามาถ่ายรูปนกรูปสัตว์ แล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่าวันนี้ผมจะได้รูปอะไรน้องตัวไหนจากเลนส์ตัวนี้บ้าง และ คุณภาพเป็นยังไงทั้งเรื่องการโฟกัสเรื่องความคม เรื่องสีสันต่างๆ contrast อะไรยังไงจะเป็นยังไงบ้าง โดยผมประกบคู่นะครับ กับ Sony Alpha ไนน์ Mark ทรี ตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า หกสิบ เฟรม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมจะเป็นยังไงบ้าง จะโฟกัสทันไหมเข้าหรือเปล่าเพียงแต่ว่า ก็ต้องบอกว่าวันนี้แบบอืม ถือว่ายังโชคดีที่ฝนไม่ตกแต่ฟ้าครึ้มมาก ส่วนเรื่องตัวราคาวันที่ผมได้มาทดลองเนี่ยราคายังไม่เปิดตัวเนาะเดี๋ยวไปรอดูพร้อมๆกันนะครับว่าราคาประมาณเท่าไหร่แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากสั่งจองสั่งซื้อติดต่อได้เลยครับที่ ZoomCamera นะครับทั้ง แปด สาขา หรือเว็บ zoom camera dot net ลองคลิกเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูถึงข้อที่แบบ เอ๊ะเล็กๆของผมนิดนึงแล้วกันเนาะอันนี้ส่วนตัวมากๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือ collar อยากให้มันหมุนเกลียวแล้วถอดออกง่ายๆบ้างมันจะได้ลดน้ำหนักลงไปนะครับอันนี้คือจุดแรก จุดที่สองคือตัว collar ตัวนี้ พอหมุนแล้วอะเราปรับทิศทางของมันอะ เราอยากให้มันมี เอ่อ click lock มันลื่นเลยมันไม่มี click lock นะครับไม่เหมือน จี เอ็ม เนาะพวก จี เอ็ม มันมีแบบนิดเดียวเอง click lock อยากให้ได้ นะครับตัวนี้ ต่อมายังคงอยู่กับ collar ที่ฐาน collar เห็นไหมครับมันเรียบแบน มันเอาไว้ติดกับขาตั้งไม่ได้มันต้องมาเมาส์ข้างล่างอีกทีหนึ่งเราค่อยไปติดเอา plate มาติดตรงนี้ค่อยไปติดกับขาตั้งเนาะ อยากให้ทำมาเซาะร่องมา ให้มันเอาไปใช้กับขาตั้งกล้องได้เลยอย่างน้อยก็ให้เป็นตัวมาตรฐานเป็นอาคาสวิตเป็นอะไร ก็ก็ว่าไปเดี๋ยวให้มันมีบ้างนะครับเผื่อบางขาตั้งเงี้ยเราได้ไม่ต้องไปติด plate เพิ่มนะเราลืมหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถเอาตัวนี้ใช้ได้ อันนี้คือแบบ อยากให้มีอยากให้มีจริงๆนะครับ นอกนั้นเหรอ ติอะไรดีล่ะมัน ก็ ไม่มีแล้วนะจริงๆอ๋ออีกนิดนึง ข้อควรข้อแนะนำแล้วกันสำหรับมือใหม่ เดิมเนี่ยสำหรับคนที่ใช้สองร้อย หกร้อยอยู่เนาะ ก็ระยะคุ้นเคยหกร้อยยกมาเจอยกมาเจอหรืออาจจะซูมเข้าซูมออกนิดหน่อยใช่ไหมครับพอได้แต่พอเป็นแปดร้อย มันเหมือนต้องเปลี่ยนโฟกัสตัวเองใหม่เปลี่ยนความรู้สึกใหม่ อีกประมาณหนึ่ง เนี่ยยกมาเจอเลยไหม หลายๆช็อตไม่เจอนะครับ มันเหมือนกับเพิ่มขึ้นมาอีกสองร้อยแต่มันไม่ชินอ่ะยิ่งโดยเฉพาะนกบินอ่ะเราจะไม่เจอถ้านกเกาะเนี่ยโอเคไม่มีปัญหาหรอกแต่จังหวะนกบินเหมือนบางทีมันมันช้ามันเร็วมันอะไรเป็นนิดนึงก็อาจจะต้องแบบอ่ะใช้วิธีการซูมมาก่อนที่หกร้อยยกขึ้นเห็นนกแล้วก็หมุนเข้าไปอ่ะอันนี้ได้เหมือนกันเพราะระยะซูมมัน นิดเดียวเองเนี่ยตรงเนี้ย ระยะมันนิดเดียวเองอ่ะมันทำให้เราแบบใช้งานได้สะดวกแล้วก็คล่องตัวมากๆอันนี้ตัวนี้ลองไปดูกัน
แล้วเดี๋ยวเรามาดูภาพกันครับ จากเลนส์ Sony FE สี่ร้อย แปดร้อย F หกจุดสามถึงแปด G OSS เป็นยังไงกันบ้าง เริ่มต้นด้วยสถานการณ์ง่ายๆก่อนครับ ไปนั่งที่บ่อไทรงามบางปู ระยะไม่ไกลมากนั่งอยู่สักแป๊บหนึ่งครับ เจ้านกแซวสวรรค์ตัวนี้ สีน้ำตาลหางสั้นก็โดดลงมาเกาะ ก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรมาก สี่ร้อย บ้าง แปดร้อย บ้าง ซูมแล้วก็ถ่ายกันไป สักพักหนึ่งพระเอกสูตรฟ้านะครับ ตัวนี้นกกินเปรี้ยวเข้ามาอย่างหล่อ ก็ถ่ายง่ายๆจนน้องกระรอกตัวนี้ครับแลบลิ้นให้หลังจากกินน้ำเสร็จ หลังจากนั้นเราก็เดินไปที่ตรงเรือนสกุณาครับไปลอง test นกหวือหรือการ pan ดูว่าเป็นยังไงบ้างก็ใช้ได้ครับได้ภาพมาพอสมควร หลังจากนั้น test ในที่แสงน้อยนะครับดูจังหวะนี้ จังหวะช่วงที่พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นแสงยังน้อยอยู่ นกเดินสะท้อนน้ำอย่างนี้ก็ถ่ายเข้าได้เหมือนกันครับ แล้วก็จังหวะต่อมาเป็นจังหวะนี้ถ่ายเป็น silhouette นะครับช่วงเช้าก็ยังถือว่าเอาอยู่ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็นี่ครับจังหวะยากคือจังหวะที่แสงน้อยด้วย นกบินเข้ากล้องด้วยนะครับเลนส์ก็ยังโฟกัสตามทันนะครับผมว่าอันนี้โอเคมากๆเลย แล้วก็ต่อมาครับการถ่ายที่เรา zoom out มาเพื่อจัดองค์ประกอบได้ นอกจากการ zoom in เข้าไปที่ แปดร้อย มิลอย่างเดียว สี่ร้อย เนี่ยเราสามารถจัดองค์ประกอบได้ด้วยนะครับ รูปนี้ก็ลองถ่ายมาแล้วก็ทำเป็นขาวดำเล่นๆดูครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เรื่อง contrast เรื่องความคมเรื่องสีสันใช้ได้เลย รูปชุดต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ รูปแรกเนี่ยเจ้าขุนแผนโดดลงมาที่พื้น เพื่อคาบน่าจะกบหรือคางคกอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็เหวี่ยงกล้องไป แล้วก็ถ่ายได้จังหวะพอดีที่น้องกำลังคาบครับ เพราะนั้นก็เนาะตัวโฟกัสก็เข้าแน่ๆนะครับ ตัวนี้ก็ได้อยู่ แล้วก็ต่อมาครับให้ดูเจ้าตัวกระลางหัวขวานตัวนี้นะครับ ภาพ zoom out แล้วก็ crop เข้าไปให้ดู detail กับเจ้าตัว เอ เก้า Mark สาม เป็นยังไงบ้างครับ detail ผมว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดู แล้วก็กระลางหัวขวานลงที่พื้น อันนี้ zoom in เข้าไปถ่าย รวมถึงตัวที่บินออกนะครับ ซึ่งมันเป็นช็อตง่ายๆสำหรับเจ้าตัวเลนส์ทั่วไปอยู่แล้ว ก็เอาอยู่ครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จนเดินไปเรื่อยๆครับ ไปเจอเจ้าตัวนี้กระรางหัวงอก หัวขาวน่ารักๆอยู่คู่หนึ่งก็ตามถ่ายไปมาเนาะกระโดดไปมาระหว่างกิ่ง แล้วก็บินออกหายไป จนมาเจอเจ้าเหยี่ยวตัวนี้ครับ ให้ดู bokeh ด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะครับ การโฟกัสย้อนแสงก็ ผมว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับเนาะเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้าง แล้วก็รูปแสงแซวหางบ่วง บินตัดหน้าไปมา อันนี้ก็ถ่ายง่ายๆครับ ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่ยากมาก จนมาถึงอันนี้ครับออกไปเดินเล่นหน้าบ้าน แล้วก็หันไปเจอพอดีนะครับ น้องกำลังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอยู่ก็เหวี่ยงเลนเข้าไป แล้วก็โฟกัสเข้าทันทีได้ช็อตนี้มา ดูภาพแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ เผื่อว่ามีข้อแนะนำหรือมีอะไรยังไงเนี่ย ผมจะได้ลองเอาไปปรับปรุงดู แล้วใครอยากรู้ส่วนไหนของเลนส์ตัวนี้ก็คอมเมนต์บอกได้ครับ ถ้ามีโอกาสใช้งานก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ฟังกันอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนผมนะครับ ก็ฝากร้านกล้องสีชมพูครับ ZoomCamera เนาะทั้ง แปด สาขา แล้วก็ที่เว็บ zoom camera dot net ยังไงลองไปเลือกดูเลือกหากันได้นะครับ แล้วถ้าใครที่อยากติดตามผลงานผมเพิ่มเติม ก็เชิญได้ที่ช่องไปกับปั๊บครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube มีทั้ง สอง ช่องทางเลย ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้ง สอง ช่องทาง รวมถึงช่องซูมมาให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปถ่ายนกกัน